วันนี้ก็มาเรียนเป็นชั่วโมงที่สิบแล้วนะคะอ่าวันนี้จะสอบท่าไป ไปสอบค่ะ ไปสอบสามท่านะคะอ่าวันนี้สอบอ่าเรียนท่าเทียบฟุตบาทนะคะ แล้วก็ <laughs> แล้วก็เจ็ดเกียร์ค่ะเจ็ดเกียร์เรียนไปแล้วเมื่อชั่วโมงที่แล้ว ชั่วโมงนี้เทียบฟุตบาทค่ะ ก็จากที่ไม่มีพื้นฐานเลย ไม่เคยเรียนมาเลยนะคะอ่าแม้แต่สตาร์ทรถยังไม่เป็นไม่รู้ปุ่มไหนเลย ก็มาเริ่มเรียนจากครูเต่านะคะ ก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายครูเต่าสอนทุกอย่างเลยค่ะ เกี่ยวกับรถ everything jingle bell เลยค่ะ <laughs> ก็
<laughs> จริงๆกับเบล
ออกออกถนนใหญ่แล้วค่ะ ก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ อาทิตย์หน้าก็จะไปสอบแล้วค่ะ
นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยดูนาฬิกาดิ
ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาสิบนาที
แล้วทำไมยังไม่กลับ
ก็ก็จะไปสอบอาทิตย์หน้าบ้านอยู่สมุทรสาคร
บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่สมุทรสาคร
ใช
ที่นี่ที่ไหน
่ ที่นี่พุทธมณฑลสายสอง
โอ้ยนี่มันไม่มืดไม่ค่ำเหรอทำไมจะกลับนี่มันหกโมงครึ่ง
มืดมากค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวเจอแท็กซี่โหดค่ะ เดี๋ยวกลับดึก
<laughs> อาจารย์อ้นได้ค่ะไปสอบนะ
ก็
จะไม่มาหาครูเต่ากี่อาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์
อ้าวหนึ่งอาทิตย์สอบ
อาทิตย์หน้าไม่มาอาทิตย์หน้าไม่มา
เอาไปโชว์นะครับได้แค่ไหนเอาแค่นั้น
ค่ะจะ
ถ้าเทียบฟุตบาท
ค่าเที่ยวฟุตบาทนะคะ
เชิญครับ นะเจ็ดเกียร์วันสอบจริงจะใช้กี่เกียร์
หนึ่งเกียร์
เฮ้ยขี้โม้ตายนะครับไอ้คนที่ซ้อมเต็มร้อยไอ้นี่ครูเต่าเชื่อนะว่าอาจจะใช้หนึ่งเกียร์จริงนะครับไอ้คนที่ซ้อมเยอะเขาเรียกว่าสิงห์สนามซ้อมนะ คนอย่างนี้ครูเต่าชอบงูปลาปลาไปสอบเพื่อเดี๋ยวก็ได้เอง นะครับ อาจารย์อ้นนะครับนะมาจากสมุทรสาครมหาชัยจะไปดูลีลาการเทียบฟุตบาทนะครับ ไม่บอกนะครับของจริงนะครับไม่ใช่สิงห์สนามซ้อมหมูสนามซ้อมเนี่ยพอเป็นของจริงจะเป็นสิงห์สนาม สิงห์สนามจริงนะครับดีกว่าหมูสนามหมูสนามจริง <laughs> โอ้ยว่าถ่ายคลิปแล้วเข้าป่าเข้าสวน โอ้ นั่นใช่ไหม ไม่อยากบรรยายเลยลูกศิษย์แต่ละคนเนี่ยนะครับเข้าป่าเข้ารกเข้าพงไปแล้ว เอาลงมาดู <laughs> เอาลงมาดู
โอ้
ฮะเดี๋ยว เอามาดูเอามาเอามาพูดหน่อย
ปีนค่ะ ปีนเยอะเลย เพราะว่าตื่นเต้นครูเต่าถ่ายคลิป ก่อนก่อนจะถ่ายทำได้ดี เพราะว่าถ่ายคลิปแล้ว
นี่ขนาดถ่ายคลิปยังไม่ได้ไปสอบนะ ตกลงคลิปนี้เอาไหม
เอา
เอานะลงเลยนะเอาเอาเฮฮาฮาเฮอ่ะ พูดหน่อยจะจะกลับอยากกลับบ้านยัง
อยากกลับบ้านแล้วค่ะ
อยากกลับบ้านเลยนะ
ก็จะไปสอบแบบ งูปลาปลาไปก่อนนะคะ
อืมตก
ถ้าตกก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ซีเรียสเพราะว่าเหลือชั่วโมงอีกเยอะ
อืม เอ้ยได้อย่างนี้ดิแหมเนี่ยนะครับน่าลูกศิษย์น่ารักต้องพูดอย่างนี้นะเหลือเยอะแยะนะครับตกก็ไม่ตายบางคนแล้วตกแล้วจะเป็นจะตายนะครับ
ค่อยมาต่อ โอเคค่ะ
สอบตกมันก็แก้ตัวใหม่ได้ไม่เห็นเกี่ยวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ดีไหมเรียนครูเต่า
ดีมากเลยค่ะคุณเต่าสอนดีมากเลย เพราะว่า จากที่หนู ทำอะไรไม่เป็นเลยอ่ะหนูได้ความรู้เยอะเลยหนูขับรถเก่งขึ้นมากเลยค่ะ
อืม
แล้วก็มั่นใจหนูจะรับรถอาทิตย์หน้าหนูจะขับมา
แหมเหลือตั้งครึ่งทางมาที่ครึ่งทางก็มั่นใจนะครับครูเต่าพาถนนครั้งเดียวมึนจะมั่นใจเลย
หนูจะขับ หนูจะขับมาโชว์คุณเต่าถ้าหนูได้รถแล้วนะคะ
อ่าครับก็น้องน้องอ้นนะครับจารย์อ้นนะครับจากมหาชัยขอบคุณครับ
ค่ะ